เราไม่คิดหรอกค่ะว่านักการเมืองจะไปหาผลประโยชน์อะไรประมาณนี้แล้วใครจะไปคิดล่ะคะว่าคนคนหนึ่งสามารถที่จะนะคะทำในสิ่งที่ประชาชนเนี่ยได้ยินแล้วถึงกับต้องตกใจอ่ะคุณไม่ตกใจเหรอคะ เป็นใครจะไม่ตกใจ นะคนที่ มีตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยนะคะโดยเฉพาะได้รับการแต่งตั้งไปเป็นกรรมาธิการหรือมีตำแหน่งนะเป็นข้าราชการการเมืองนั้นเนี่ยนะคะล้วนรับผลประโยชน์หรือรับรายได้หรือเงินเดือนหรือค่าตอบแทนเนี่ย ซึ่งจัดสรรไปโดยภาษีประชาชนนะคะอะไรกันเลยแต่ที่สำคัญวันนี้นะคะก็คือมันมีการโยงไปถึงกลุ่มการเมืองที่นะคะตัวของบอสพรเนี่ยไปออกรายการรายการหนึ่งแล้วก็ พูดทำนองว่า อ่าคือมันมีคลิปปล่อยกันออกมาก่อนหน้านั้นนะคะเป็นการเรียกเรียกรับเงินเรียกเขาเรียกว่าตบทรัพย์หรืออะไรเนี่ยนะคะก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยนะคะหนึ่งคือเสียงนั้นคือเสียงของตัวเองแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถบอกได้ แต่ซึ่งหลายๆคนที่ฟังแล้วเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเออไม่สามารถรู้จริงๆเลยนะว่าใคร สวัสดีทุกๆคนค่ะนะคะ ใช่ค่ะคุณคุณแซมเนี่ยเขาไปอยู่เขาเขาเป็นก๊วนของหญิงหน่อยอยู่แล้วนะคะก็คืออ่าแล้วก็ตอนช่วงที่เขาไปบวชเนี่ยนะคะก็คือไม่ได้ไม่ได้มาทำการเมืองแล้วนานแล้วค่ะ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอามาโยงนะคะถ้าจะไปโยงเนี่ยก็ไปโยงนะคะให้แถวแถวบ้านป่านู่นนะคะเพราะตอนนี้เป็นกระแสกันหนักจนกระทั่งเจ้าตัวเนี่ยออกมาปฏิเสธแล้วนะคะว่าเสียงในคลิปนั้นไม่ใช่ตัวเองแล้วก็จะไล่ฟ้องนะคนที่ไปพาดพิงเขาด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เลยจำเป็นที่ต้องมาพูดคุยกันค่ะนะคะความจริงแล้วเรามีนักการเมืองไว้ทำไมคะ นักการเมืองนะคะควรมีเอาไว้สำหรับที่ดูแลประชาชนแล้วก็ช่วยกันบริหารประเทศชาติ เราไม่คิดหรอกค่ะว่านักการเมืองจะไปหาผลประโยชน์อะไรประมาณนี้แล้วใครจะไปคิดล่ะคะว่าคนคนหนึ่งสามารถที่จะนะคะทำในสิ่งที่ประชาชนเนี่ยได้ยินแล้วถึงกับต้องตกใจอ่ะคุณไม่ตกใจเหรอคะ เป็นใครจะไม่ตกใจ นะคะคนที่ มีตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยนะคะโดยเฉพาะได้รับการแต่งตั้งไปเป็นกรรมาธิการหรือมีตำแหน่งนะคะเป็นข้าราชการการเมืองนั้นเนี่ยนะคะล้วนรับผลประโยชน์หรือรับรายได้หรือเงินเดือนหรือค่าตอบแทนเนี่ย ซึ่งจัดสรรไปโดยภาษีประชาชนนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะไปสามารถคิดออกล่ะคะว่าคนที่ได้รับเงินเดือนจากภาษีประชาชนนั้นจะไปอาศัยตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะไปหาผลประโยชน์แล้วทำความเดือดร้อนทำความเสียหายให้กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของภาษีที่เขาจ่ายเงินเดือนให้คุณน่ะ เออ นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่คนไทยเนี่ยจะไม่รู้นะคะจริงๆเนี่ยคนไทยเราเหมือนยอมรับเรื่องเหล่านี้ว่ามันเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของประเทศหรือของคนไทยไปแล้วก็คือเรื่องการจ่ายส่วยการจ่ายใต้โต๊ะค่าน้ำร้อนน้ำชาค่านู่นนี่นั่นดิฉันถามว่าเรื่องเหล่านี้คนไทยมีคนไหนบ้างคะที่ไม่รู้แล้วแล้วก็ตัวเองก็กล้าพูดไหมคะว่าไม่เคยเจอ มันมีค่ะ แต่มันไม่สร้างความเดือดร้อนนะคะเป็นวงกว้างหรืออะไรพวกเนี้ยนะหรือแม้กระทั่งเรื่องเส้นสายเรื่องพรรคเรื่องพวกเนี่ยประเทศเราเนี่ยมีเรื่องนี้กันอยู่ และมันไม่สามารถที่จะ ขจัดมันออกไปได้ตราบใดที่นะคะยังมีความเหลื่อมล้ำในทางสังคมคนมีอำนาจ นะคะแล้วก็ คนมีสตางค์นะคะก็จะได้เปรียบชาวบ้านตาสีตาสากันอยู่แล้วอะนะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของการ ทำธุรกิจนะคะที่ เขาเรียกว่าถูกกฎหมายนะแต่การถูกกฎหมายของคุณเนี่ยนะคะมันทำให้นำไปสู่เรื่องที่ทำให้ ประชาชนทั่วๆไปในเดือดร้อน สิ่งที่ดิฉันจะพูดวันนี้ก็คือนะคะทุกคนที่เข้าไปเป็นแม่ข่าย หรือทุกคนที่เข้าไปมีส่วนนะคะในการรับผลประโยชน์ในการรับค่าคอมมิชชั่นหรืออะไรก็แล้วแต่นั้นนะคะล้วนแล้วแต่มีภารกิจที่จะต้องทำก็คือต้องหาลูกข่ายต้องหาสมาชิกเข้ามา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยไม่เข้าข่ายเรื่องของการขายตรง นะคะมันเข้าข่ายที่คือเรื่องขายตรงกับแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะเส้นบางๆเส้นมันกั้นกันบางๆนิดเดียวเองค่ะมันจะข้ามไปทางไหนก็ได้นะแล้วแต่ แล้วมันก็จะอยู่ที่การตีความนะคะของทางเจ้าหน้าที่ด้วย ประชาชนอย่างเรานะคะที่ฉันบอกว่าอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยพูดตรงๆเลยนะคะ ในในในสถานะที่ดิฉันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะมีคนมาชวนเยอะมาก นะคะมีคนมาชวนเยอะมากแล้วดิฉันเองก็เคยลองเข้าไปดูลองเข้าไปสัมผัสแล้วแต่ว่าด้วยตัวเองที่ ไม่ใช่ฉลาดหรือไม่ใช่ว่าจะรู้ทันอะไรหรอกค่ะแต่คือเราขี้เกียจอ่ะเราเป็นคนที่ไม่ชอบขายอะไรที่จะต้องไปยัดเยียดหรือจะต้องไปนั่งชักชวนให้ใครมาซื้อมาอะไรแบบนี้ดิฉันรู้สึกว่า ไม่ไม่ชอบทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็เลย ไม่ได้เข้าไปทำแต่มีคนมาชวนเยอะค่ะ นะคะมีคนมาชวนเยอะเนื่องจากเห็นว่าเราเนี่ยนะคะมีคนติดตามมีอะไรพวกนี้นะคะเขาก็อยากให้เราไปทำแล้วก็โชคดีมากๆที่ดิฉันเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย คาถาที่ดิฉันท่องไว้อยู่ประจำนะคะที่เราจะไม่โดนหลอกและที่เราจะไม่ถูกโกงก็คือไม่โลภค่ะ นะคะไม่โลภอย่างเดียวเราก็จะสามารถที่จะใช้เป็นเกราะป้องกันไม่ให้เราไปถูกหลอกหรืออะไรอย่างนี้นะคะทีนี้ เรื่องนี้นะคะที่มันเกิดเป็นประเด็นก็เพราะว่าคนที่ไปโดนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ของของก๊กเนี้ยก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเงินนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีเงินก็ต้องมีปัญญาไปกู้ไปอะไรมาแหละเพราะไม่อย่างนั้นคุณจะไม่สามารถตุนหรือสต็อกของได้นะจนกระทั่งไปเก็บเอาไว้แล้วมันหมดอายุ แล้วดิฉันถามว่าของคุณมันเป็นของขนาดไหนอ่ะทำไมคุณประกอบการมาดำเนินการมาแค่ไม่กี่ปีแล้วเวลาที่คนเขาซื้อของคุณไปเนี่ยทำไมมันหมดอายุเร็วขนาดนั้น นะคะ คือของมันหมดอายุเร็วจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถไปขายใครได้แล้วก็ต้องไปกองเอาไว้ก็เกิดความเสียหายให้กับคนที่ไปซื้อซึ่งจะบอกว่านะคะคนที่ไปซื้อเนี่ยเขาก็หวังนะว่าเขาจะต้องขายได้ แล้วก็นำเงินมานะคะสำหรับการเลี้ยงชีพหรือทำเป็น ธุรกิจทำเป็นอาชีพเนี่ยนะคะ เขาไม่ผิดละค่ะ แต่คนที่ผิดก็คือคนที่พยายามทำให้เขา คิดไปไกลว่าธุรกิจอย่างเงี้ยมันจะทำให้เขาเนี่ยมีบ้านมีรถเหมือนอย่างกับพวกหัวหัวที่เขาได้กัน นะคะปลาซิวปลาสร้อยพวกนี้ไม่มีทางแล้วค่ะ ดิฉันบอกได้เลยนะคะว่าการขายแบบนี้นะคะสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็ต้องไปยัดเยียดขายให้กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงซึ่งมันก็ขายได้ครั้งเดียวถ้าเกิดใครจะซื้อคุณเนี่ยก็ซื้อด้วยความเกรงใจ แต่ไม่มีละค่ะที่จะแบบว่าไปซื้อกันเรื่อยๆจนกระทั่งคุณสามารถที่จะ ดำรงชีพหรือประกอบเป็นอาชีพแล้วเลี้ยงตัวได้อะนะคะซึ่งก็ไม่อยากใช้คำที่มันไม่ไม่มันไม่โอเคนะคะก็เห็นใจ ส่วนเรื่องของพรรคส้มนะคะวันนี้ต้องบอกนะคะว่า พรรคส้มนี่ก็คือสารแหนไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องช้างเป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้นะคะมีทั้งช้างส้มช้างไม่ส้ม แล้วก็เกิดเป็นประเด็นกันขึ้นมานะคะแล้วก็ยังมีประเด็นของการที่มีคนไปพูดถึงเรื่องกรณี การที่มีพลทหารถูกทำร้ายนะคะสสที่ลักแกงแล้วสสที่ใครๆบอกว่าหนีทหารเนี่ยเขาก็บอกมาเลยค่ะบอกว่า ทางแก้มีนิดเดียวก็คือยกเลิกการเกณฑ์ทหารถ้าคิดได้ขนาดนี้ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณจะมาเป็นสสทำไม ขอให้คุณแก้ปัญหาคุณก็พูดถึงแต่การยกเลิก นะคะอ่ะวันนี้สมมุตินะคะว่า ที่เราเห็นกันเนี่ยนะคะก็คือมีประเด็น ที่เจ้าหน้าที่นะคะเรียกรับสินบนหรือตบทรัพย์ ต้องยกเลิกพวกนี้ด้วยไหมคะ นะคะ นักการเมืองเลวๆพวกนี้เห็นแก่ตัวคิดแต่สร้างความแตกแยกเพื่อผลประโยชน์ของตนเองไม่สนใจประเทศชาติโคตรเลวค่ะนะคะดิฉันพูดตรงๆเลยนะว่าไอ้พวกเนี้ยนะเป็นหมายังไม่ได้เลย แล้วก็ล่าสุดนะคะคุณประเสริฐนะคะจันทรรวงทอง นะคะซึ่งเป็น รัฐมนตรีลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเทวดาสคบให้รายงานผลลัพธ์ให้ให้รายงานผลกลับภายในสามสิบวันเริ่มงานทันทีประชุมนัดแรกพรุ่งนี้ค่ะ อ่ะรัฐบาลเอาจริงแล้วนะคะ แล้วก็ มันโยงไปถึงพรรคการเมืองใหญ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะชัดเจนค่ะว่า บอสที่มีชื่อย่อว่าทอทง นะคะซึ่งเป็นสามีของ นางเอกในยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะคะคนที่ยิ้มสวยๆน่ารักน่ารักนะคะมีรักยิ้มอยู่ข้างแก้ม แล้วก็เคยทำธุรกิจนะคะขายตรงสำนักงานอยู่ที่อิมพีเรียลชั้นชั้นที่เท่าไหร่ฉันจำไม่ได้ว่ารู้สี่ สามหรือสี่นะคะที่อิมพีเรียลลาดพร้าวเนี่ย ซึ่งวันนี้ไม่ได้ทำแล้วนะคะไปทำอะไรไม่ทราบเหมือนกัน วันนี้เขาบอกว่าบอสคนนี้แหละค่ะนะที่อยู่เบื้องหลังและเป็นคนที่สอนนะบอสพรและที่สำคัญเลยก็คือเคยลงสมัครผู้ว่ากทมไปเสิร์ชดูรู้ค่ะว่าใครนะคะแล้วก็วันนี้เขาบอกว่า กรณีนี้นะจะโยงการเมือง แล้วก็จะเป็นพรรคการเมืองใหญ่ หลายๆคนถ้าเป็นพวกฝ่ายตรงกันข้ามกับเราก็บอกว่าหรือหมายถึงพรรคเพื่อไทย แต่ส่วนใหญ่ประชาชนรู้ค่ะนะคะ ว่ามันไปโยงพรรคไหนพรรคไหนล่ะคะที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาแล้วไม่ว่าจะเป็นทุนจีนสีเทาหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเว็บพนันอะไรต่างๆ